ในชีวิตนี้ชาตินี้จึงสำคัญยิ่งนัก จงพึงประพฤติแต่คุณธรรม เพื่อเพิ่มพูนสั่งสมบุญญาบารมีให้เพิ่มยิ่งขึ้นไป เพื่อให้ชีวิตที่เป็นสุขทั้งแก่ตนเองและแก่เพื่อนมนุษย์ ทั้งในชีวิตนี้และชีวิตข้างหน้าต่อไป หลักธรรมอันประเสริฐที่พึงมีไว้ประจำใจในชีวิตนี้ที่สำคัญยิ่งนัก คือ พรหมวิหารสี่อันได้แก่ เมตตา รักและปราณี อยากให้ผู้อื่น อยากเห็นผู้อื่นมีความสุข สอง กรุณา สงสาร คิดช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ สาม มุทิตา ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นนั้นเป็นสุข และสี่ อุเบกขา คือความวางใจเป็นกลางด้วยปัญญา ผู้ที่ประพฤติได้ดังเช่นที่กล่าวมานี้ ชีวิตในเบื้องหน้าและภพชาติอันเป็นเบื้องหน้าที่ดีก็เป็นอันหวังได้